สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมครับแซ่บคักกับบักกี้ว่าแซ่บก็กินบักกี้ confirm วันนี้อยู่กับสาวคนสวยพี่ก้าวครับน้องสาวแดงผู้ดีผู้งาม
แม่นค่ะ
วันนี้มีอะไรกินจ๊ะ
ชีเฮ็ดยำแซลมอน
แซลมอนลุยน้ำปลาล่า ว่าแซ่บก็กินเด้อเอา
เฮ็ดเลยค่ะ
ฝีมือมีอย่างไรครับเครื่องปรุงแนะนำหน่อย
อันนี้เขาเอิ้นผักชีฝรั่ง
นี่อย่างนี้ ผักชีฝรั่ง
หรือผักชีใบเลื่อย แล้วแต่
ผักแขวเลื่อยเอาผักแขวเลื่อย
พริกค่ะ
ใส่เบิร์ดบ่นี่
เบิร์ดค่ะ
ผักหน่อย
ผงนัวค่ะ
อย่าไปโชว์ไปนั่นผงนัวนั่นใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นบอก
ผงนัว น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ นี่ยังอีกหอมหัวไง
หอมแขกหอมแขกเขาเอิ้นหอมแขก
โอ้
หอมแดงมัน
หอมแดง
แล้วก็มะเขือเทศค่ะ
มะเขือเทศ ยังอีก
บักนาวค่ะ
แต่อย่าลืมครับสิ่งสำคัญ วันนี้
น้ำปลาร้า
เราบอกว่าแซลมอนลุยน้ำปลาร้า
แม่ค่ะ
ต้องนี้ครับน้ำปลาร้า เชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีแซ่บอีหลีผู้ใดเฮ็ดกะแซ่บ ผมมือเลยหิวหิวหิวอยากชิมนะ
เอาพระเอกลงไปก่อนเลยค่ะ
พระเอกเลยบ่โอ้ใส่หลายๆใส่หลายๆน้ำปลาร้าเพิ่นว่าหอมเพิ่นว่านัวครับยี่ห้อนี้ครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มน้ำปลาร้าอารมณ์ดีพูดอ่ะโอ้ยน้ำดำโอ้เอา
พระเอกลงไปก่อนค่ะ ค่ะ ใส่ไปเลยไม่ต้องยากค่ะ
ขึ้นยากที่บาทนี่
ไม่ต้องขึ้นยากน้ำค่ะ
กินยากก็สิแซ่บว่ะ <laughs> เอายังเอาโอ
หอม้ค่ะ
เจ้าบ่สั่งเลยบ่บ่สั่งเลยบ่
บอค่ะกะเอาค่ะ
กะเอา ดี เฮ็ดให้กิน
ไอ้ยูซื้อกระบีบนับบางนาวด้วย
เอาบีบบักนาวใหญ่บีบบักนาวไว้ท่านเอาใส่หลายๆบ่
เอาเลยบีบเลย
ใครไม่เกี่ยวก็ถอยไป เอ้ยเอา เอาครับคนนี้เบิ้งครับสีสันเทเลยเทเลยนี่ครับเอ้ย ไม่อยากพลาดครับพี่น้องครับ โอ้โหแต่แซ่บขนาดเห็นมันพริกเราก็จะย่านอยู่ครับพี่น้อง
หนูว่าสิบเพชรได้นี่
คุกอีกแล้วคุกอีกแล้ว เอาตักมา พอแล้ววะ
อืม
ยำแซลมอนลุยน้ำปลาร้าของสาวแดงครับสาวแดง หน้าตาน่ากินน่าทานครับ เดี๋ยวจัดครับวันนี้ ฝีมือน้องสาวผมเอง นี่ครับ เมนูนี้ครับเมนูนำเสนอครับแซลมอนลุยน้ำปลาร้าครับ พี่น้องครับ เห็นปลาแซลมอนแล้วครับ เห็นน้ำปลาร้าคุ้นคักคักหอมคักเลยครับลอยขึ้นมาครับขาตารู้หอมเลย กินครับ มีกับแก้มพร้อมครับ นี่ผม ขาดบ่ได้ครับมะระขี้นกครับ ผักกาดหินครับนี่ผมมักมากกับผักกาดหินครับ เดี๋ยวกินครับ นี่ครับปลาแซลมอนครับลุยน้ำปลาร้าเพิ่นว่าของนอกมันว่าที่มันโอ้ยก็หยอดน้ำปลาร้าเข้าไปครับ ให้มันแซ่บมีสีสันอยู่ก็อีกครับโอ้ย ขออนุญาตครับอันนี้ จัดแต่เพิ่นครับน้องสาว น้องแดงสาวคนงามเพิ่นจัดให้ครับเลยต้องจัดให้เลย โอ้สุดๆครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาไส้นี่ก่อน นะครับ เดี๋ยว ผู้อื่นสิอยากกินน้ำครับนี่ตอนนี้ไงครับพี่น้อง โอ้ย นุ่มเต็มคำแท้ครับมาพร้อมกับมะระขี้นกพร้อมนะ ผักกาดหินครับ ครับ น้ำปลาร้าเชิญยิ้มครับน้ำปลาร้าล้มดีครับ บอกได้เลยว่า แซ่บนัวดีครับถึงใจครับ ต้องมีไว้ติดไฟในครัวครับผู้ใดเฮ็ดหยังก็แซ่บครับเมนูหยังก็แซ่บครับนี่บอกได้เลยครับสนใจสั่งซื้อเลยครับ062 848 6446 062 848 6446ครับนี่รอส่งอยู่ครับเมื่อกี้ confirm ครับว่าแซ่บนัวอีหลีถึงใจสุดยอด